นี่ครับมะนาวคาเวียร์จากคลิปก่อน เป็นมะนาวที่บีบออกมาแล้วเป็นเม็ดเม็ดๆแบบเนี้ยแล้วพอดีมีนี้กุ้งจากประเทศจีนครับ อะไร กุ้งแช่ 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 กุ้งกุ้งแช่ <laughs> ก็เลยเอามาจัดใส่จานนะครับมะละลงครับตามด้วยกุ้ง ใบสะระแหน่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จแล้วก็พระเอกของเราครับมะนาวคาเวียร์นี่ แล้วก็มีหอมทอดด้วยนะ เสร็จแล้วโหยดูดีมีชาติตระกูล นี่คำนี้ครับ โอ้โหมันเข้ามากอะ่ะ เหมือนไปเพิ่มความเปรี้ยวแบบกลมกล่อมมากอะ่ะ ส่วนกุ้งแช่นี่ผมสั่งจากร้านนี้นะ ผักดีน้ำจิ้มซีฟู้ดดี หอมทอดก็อร่อย ใส่มะนาวคาเวียร์ไปด้วยก็เพิ่มความจี๊ดจ๊าด มาคำต่อไปกินกับข้าว นี่ ข้าวสาหร่าย นี่คำนี้น่ากินมากอะมะนาวไข่มุกเต็มๆอะ อืม อะกินหมดแล้วมะนาวคาเวียร์มะนาวไข่มุกเนี่ยมันใส่เข้าไปแล้วมันแบบเข้ากันมากครับมันก็คือมะนาวเนี่ยแหละแต่มันจะเพิ่มความเปรี้ยวไปได้อีกระดับหนึ่งเออ